ตัวนี้เป็น ZT155 พัดครับ ไปกับโครงนก NT141 newmax ครับผม ขอบคุณลูกค้าทางน้ำพองนะครับ จัดส่งให้เลยนะครับ ลูกค้าติดตามมา โครง New Max ก็เหมือนเดิมครับ ดุมล้อแบบใหม่นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อสูตร 14 ใบนะครับ ใบ 6 วง 28 นะครับ สีแดงเข้ากับตัวรถเลย ท่อพร้อมกองยกชุดละ 2,000 ครับ เฉพาะเครื่องอยู่ที่ 51,500 นะครับผมโครงอยู่ที่ 45,000 ครับ แล้วก็ชุดท่อ 2,000 เบ็ดเสร็จโครงเครื่องแล้วก็ชุดท่ออยู่ที่ 98,500 บาทครับผม ตัวนี้ไม่ไกลเราส่งให้ฟรีเลยครับ ฟรีค่าแรงฟรีค่าติดตั้งครับ ก็พร้อมลงนานะครับ เครื่องหอบเดิมโรงงานครับ โครงก็เหมือนเดิมครับผม ระบบ 3 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยครับ มีสลักให้ 2 ตัวนะครับ จากโรงงานครับ นี่ครับของแถม เป็นสกีกระบองนะครับ ลูกค้าก็ซื้อเป็นสกีแหนบแล้วก็เอาควายเพิ่มนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเป็นซื้อเงินสดเงินผ่อนนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0979712677 ครับ แล้วก็ 0817682479 ครับ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ